กิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประถมศึกษา ประเทศไทย ปีการศึกษา 2567 โรงเรียนบ้านโคกผักหอม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานี เขต 1 กิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 กิจกรรมการปรุงรส จุดประสงค์ของกิจกรรม 1 เพื่อให้นักเรียนรู้จักหน้าที่ของลิ้น 2 เพื่อให้นักเรียนใช้ประสาทสัมผัสในการปรับปรุงรสชาติ 3 เพื่อให้นักเรียนหาวิธีแก้ไขรสชาติที่กำหนด ผลการจัดกิจกรรม 1 นักเรียนรับรู้รสชาติของสารต่างๆ โดยการชิมรสชาติ 2 นักเรียนรู้จักหน้าที่ของลิ้น 3 นักเรียนมีประสาทสัมผัสชิมรสชาติที่แตกต่างกันไป โดยสังเกตจากจำนวนสารที่เติมลงไปแก้ความเค็ม
สะสม
กิจกรรมการทดสอบความรู้สึก จุดประสงค์ของกิจกรรม 1 เพื่อให้นักเรียนใช้ประสาทสัมผัสในการทดสอบความรู้สึกด้านผิวหนังหรือส่วนของร่างกาย 2 เพื่อให้นักเรียนทดสอบการรับรู้ตำแหน่งที่ถูกสัมผัส 3 เพื่อให้นักเรียนทุกคนมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมร่วมกัน ผลการจัดกิจกรรม 1 นักเรียนรับรู้ตำแหน่งของการถูกดินสอมาสัมผัส 2 นักเรียนบางคนบอกจำนวนของดินสอที่มาสัมผัสมือได้ 3 นักเรียนบอกระยะห่างของดินสอได้บ้าง ใกล้เคียงบ้าง กิจกรรมการได้รับกลิ่น จุดประสงค์ของกิจกรรม 1 เพื่อให้นักเรียนรู้จักหน้าที่ของจมูก 2 เพื่อให้นักเรียนทดสอบประสาทรับกลิ่นระดับต่างๆ ผลการจัดกิจกรรม 1 นักเรียนรับกลิ่นโดยการพัดเบาๆ จากแก้วใกล้ๆ จมูก 2 นักเรียนได้รับกลิ่นน้ำส้มสายชูด้วยจำนวนหยดต่างกัน
นี่คือกลุ่มที่
กิจกรรมความสูงของฉัน จุดประสงค์ของกิจกรรม 1 เพื่อให้นักเรียนหาวิธีวัดความสูงของตนเอง 2 เพื่อให้นักเรียนเปรียบเทียบความสูงกับความยาวของสิ่งอื่น 3 เพื่อให้นักเรียนทดสอบความยาวของร่างกายที่อาจจะมีขนาดเท่ากัน ผลการจัดกิจกรรม 1 นักเรียนได้ทดลองพิสูจน์ความเชื่อที่ได้กล่าวอ้าง 2 นักเรียนได้ใช้เครื่องมือในการวัด 3 นักเรียนได้ทราบว่าอวัยวะของตนเองบางส่วนมีความยาวเท่ากัน กิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 กิจกรรมการสร้างเรือ จุดประสงค์ของกิจกรรม เพื่อให้นักเรียนค้นหาวิธีการสร้างยานพาหนะที่สามารถลอยน้ำได้ ผลการจัดกิจกรรม นักเรียนสามารถสร้างเรือได้
นี่ลอยลอยลอย ไม่เป็นไรเราข้างในอยู่นะ ของพ่อ
กิจกรรมทุ่น จุดประสงค์ของกิจกรรม เพื่อให้นักเรียนค้นหาวิธีการสร้างทุ่นที่ลอยน้ำได้ ผลการจัดกิจกรรม นักเรียนสามารถสร้างทุ่นลอยน้ำได้
ให้ทำคืน อ้าว โอ้ย ที่ดีจะไม่ลอยไปไหนนะคะ
กิจกรรมท่อส่งน้ำ จุดประสงค์ของกิจกรรม เพื่อให้นักเรียนสร้างท่อส่งน้ำทางเดียวหรือหลายทางได้ ผลการจัดกิจกรรม นักเรียนทราบว่าท่อส่งน้ำที่มีขนาดใหญ่และสั้น น้ำจะไปได้เร็ว
อย่าเทให้มันหก เทดีๆ ให้หก ครับ
กิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 กิจกรรมกระดาษมหัศจรรย์ จุดประสงค์ของกิจกรรม เพื่อให้นักเรียนหาวิธีติดสติกเกอร์ลงในแผ่นกระดาษที่กำหนดให้ได้มากที่สุด ผลการจัดกิจกรรม นักเรียนแต่ละกลุ่มหาวิธีการที่จะนำสติกเกอร์รูปหัวใจ ติดลงในแผ่นกระดาษที่กำหนด โดยแต่ละกลุ่มจะมีวิธีการติดที่แตกต่างกันไป จะเห็นได้ว่าวิธีการติดสติกเกอร์ของแต่ละกลุ่มจะไม่เหมือนกัน
ได้ดวงหัวใจทั้งหมด
โรงเรียนบ้านโคกผักหอม ขอขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ